สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ GWM ICONIC รามอินทรานะครับวันนี้นะครับเราพามาดูรถที่เรียกว่าเป็น Certified หรือเป็นรถที่เรียกว่าใหม่แต่เป็นรถจัดกิจกรรม ไม่ใช่รถ test drive นะครับก็คือเป็นรถที่มีไมล์น้อยสภาพใหม่มากๆนะครับโดยมีการทำแคมเปญนะครับทั้งราคาทั้งการรับประกันที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่ามีรุ่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น H6 นะครับ H6 PHEV Jolion นะครับราคาพิเศษพร้อมเงื่อนไขพิเศษนะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับที่ GWM ICONIC รามอินทราครับ ครับสำหรับรถในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว H6 H6 PHEV แล้วก็ Jolion นะครับก็มีหลายคันเลยนะครับอย่างคันนี้นะเราพามาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับคันนี้นะครับเป็น Haval H6 HEV Ultra นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะครับตัว Hybrid ก็ราคานะครับอยู่ที่ 1,172,000 บาทคำว่ารถกิจกรรมนะครับก็คือรถที่ไปจอดโชว์นะครับไปจอดโชว์ไปทำกิจกรรมโชว์ในห้างนะครับการขับเคลื่อนของเขานะผมว่าเต็มที่ก็คือการขับขึ้นลงสไลด์นะครับเพราะว่าเท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่นะรถของ Great Wall การเคลื่อนที่ของเขานะจะเป็นการขับขึ้นลงสไลด์นะครับก็คันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าใหม่กิบกิบนะใหม่กิบกิบดูแล้วกันเนี่ยนะดูยางนะดูยางนะครับดูยางนะครับดูภายในนะดูซอกดูเซิร์กนะครับเห็นไหมนะครับใหม่จริงๆใหม่จริงๆดูมือจับ ไม่มีรอยนะไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยนะ ก็คือคันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นรถที่ขายตามสภาพเขาเน้นคำว่าขายตามสภาพเห็นไหมขายตามสภาพนะครับ เอาง่ายๆก็คือคันนี้นะนี่ 1,172,000 บาทนะครับเป็นรถปี 2023 ผลิตปี 2022 นะครับนี่นะครับอยากให้ดูตรงนี้นี่ ไมล์22 กิโลนะครับไมล์22 กิโลนี่แทบไม่ได้เคลื่อนที่ก็อย่างที่บอกครับว่าการไปทำกิจกรรมแต่ละครั้งจะต้องมีการขยับเคลื่อนขยื่นรถย้ายจากตรงนู้นไปขึ้นสไลด์ไปตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการขับขึ้นลงสไลด์ไม่ได้มีการขับบนท้องถนนนะครับนี่นะครับให้ดูกันเลยนะครับจากราคาเต็มนะครับ 1,349,000 นะครับ แล้วก็ GWM Certified Pre-Owned เนี่ยเขาจะเป็นกิจกรรมเป็นแคมเปญนะครับที่จัดขึ้นมาพิเศษนะครับโดยคันนี้นะครับดอกเบี้ยจะอยู่ที่นี่ 1.99 48 เดือนนะครับแล้วก็คันนี้ขยายรับประกันเป็น 7 ปีด้วยนะแต่เดิมเนี่ยได้แค่ 5 ปีนะครับแล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ยจาก 5 ปีนะครับกลายเป็น 6 ปีนะครับแล้วก็ถ้าซื้อผ่อนนะซื้อผ่อนรับประกันภัยชั้น 1 1 ปีพร้อมพรบด้วยนะแต่ถ้าซื้อสดได้ 2 ปีนะครับได้ 2 ปีนะครับ แถมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 7 ปีนะครับเรียกว่า แคมเปญพวกนี้ ผมว่าดีกว่ารถป้ายแดงนะครับถ้าดูเงื่อนไขนะป้ายแดงจะได้น้อยกว่านะแต่คันนี้จะได้มากกว่าพร้อมราคาที่ถูกกว่านะครับดูภายในดีกว่านะครับ นี่นะครับ ภายในพลาสติกต่างๆยังอยู่ครบนะดูดินะ ยังอยู่ครบนะพลาสติกเนี่ยพลาสติกเนี่ยยังอยู่เลยนะครับนี่นะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยดูดิอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เอาง่ายๆ คันนี้คือรถใหม่นั่นเองนะครับคือรถใหม่ไปจอดโชว์ตามห้างไม่มีใครได้ขับหรอกครับเต็มที่ก็มีแค่คนมานั่งนะครับมีคนมานั่งมาเปิดประตูดูเนี่ยดูได้นะครับเนี่ย งานเงินต่างๆนี่ยังเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนะครับ เป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า GWM Certified นะครับ ก็เป็นรถ เรียกว่าไงดีอ่ะจะเรียกว่ามือสองมันก็ไม่ใช่มือสองเนาะมันยังไม่มีใครขับเท่าไหร่นะฮะมันเป็นรถที่ไปโชว์นะ แต่ราคาเนี่ยถูกลงมาเยอะเลยทีเดียวพร้อมกับเงื่อนไขต่างๆที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนกันก็เนี่ยพลาสติกยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ลองดูแล้วกันเนี่ยเห็นไหมข้างบนขาวๆเนี่ยก็ยังขาวอยู่ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับเพราะวิ่งมาแค่22กิโลเองคันนี้แต่ละคันนะครับจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะบางคันก็อาจจะมีการวิ่งขึ้นลง แค่30โล40โล20โลมีคันหนึ่ง4กิโลนะครับ4กิโลนะครับ นะครับก็สนใจก็มากันได้ที่ GWM ICONIC รามอินทรานะครับรถสวยๆอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะสีนี้ไม่มีแล้วนะสีนี้หายากแล้วนะครับสนใจมาดูกันได้นะครับคันนี้เป็น H6 HEV นะครับก็คือตัว Hybrid นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะกับตัวนู้นนะเป็นตัว PHEV ก็คือ Plug-in Hybrid ก็คือสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จไฟวิ่งได้ด้วยแล้วก็วิ่ง EV ได้ถึง200 กิโลเมตรนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ได้เติมน้ำมันนะเราวิ่งใกล้ๆสามารถชาร์จไฟแล้ววิ่งแล้วกลับมาชาร์จไฟวิ่งหรือวิ่งแบบไฮบริดก็ได้นะครับเรียกว่าประหยัดคุ้มค่าเลยทีเดียว ดูสภาพแล้วกันนะครับตัวรถนะครับมีตรงไหนเก่าครับเพราะท่านนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนี่ดูนะครับดูยางนะเนี่ยขนยังอยู่เลยนะครับ นะยังอยู่เลย นี่นะครับให้ดู คันนี้ครับ วิ่งมา4กิโล4กิโลเท่านั้น4กิโลเท่านั้นสำหรับตัว GWM Certified Pre-Owned เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขเดียวกันนะก็คือเนี่ยเหมือนกันทุกคันเลย ผ่อน 1.99 นะครับ48 เดือนได้ขยายร้านรับประกันฟรีค่าบริการนะครับ6 ปีนะครับประกันภัยได้1 ปีถ้าสดก็2 ปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน7 ปีนะครับที่สำคัญนี่ ถ้าลูกค้า อยู่ที่ไหนของประเทศไทยสามารถ สั่งได้นะครับเราไปส่งถึงที่นะครับเขาไปส่งถึงที่นะครับส่งฟรีถึงที่สไลด์ไปให้ด้วยนะครับ แค่ คุยกันแค่นั้นเองว่าชอบใจนะครับชอบใจเพราะว่ารถนะครับไม่ได้มีเยอะนะแต่ก็สามารถเรียกว่าออเดอร์ได้นะถ้าสมมติว่าเอ้ยตอนนี้สีเทานี้หมดนี่นะครับ สีเทาคันนี้จองแล้ว ก็ยังมีคันอื่นอยู่นะครับยังมีคันอื่นอยู่นะครับแต่ถ้าต้องการคันนี้ก็ เดี๋ยว ทาง GWM ICONIC เขาจัดให้ได้นะครับนี่อย่างคันนี้นะคันนี้เป็นสีนี้นะคันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ คันนี้นะนี่ 6 กิโลเท่านั้นนะ6กิโล 6 กิโลครับใหม่กิฟนะครับใหม่กิฟเรียกว่าวิ่งขึ้นลงสไลด์เท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ขับเคลื่อนไปไหนเลยนะครับ ลองดูภายในของรถ6กิโลดูนะครับคันนี้เป็น PHEV นะครับนี่ กิฟบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นรถที่ใหม่จริงๆนะครับเป็นรถทำกิจกรรมนะครับไม่ได้เอาไปโข่งไปขับนะครับขับขึ้นลงเนี่ยสมมติว่าเราไปเดินในห้างเนี่ยเราเจอเขาจัดกิจกรรมโชว์อยู่ ไปเจอเขาโชว์อยู่ในงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปงานแสดงรถเนี่ยก็พวกอย่างนี้แหละครับก็คือมีหน้าที่แค่ขับไปจอดนะครับให้ลูกค้าดูนะครับให้ลูกค้าเลือกชมนะครับเต็มที่ก็คือลูกค้าขึ้นมานั่งบนรถนะครับนี่นะฟิล์มเฟิร์มต่างๆยังอยู่ครบนะทุกสิ่งเนี่ยทุกชิ้นเลยนะฟิล์มเฟิร์มต่างๆอยู่ครบนะครับ ก็คือเป็นรถ Pre-owned นะครับเป็น Pre-owned เป็น Certified Pre-Owned ของ Great Wall เขานะครับเรียกว่าเขารับประกันเขาต่างๆนานานะครับมีแคมเปญให้เพียบเลยนะครับน่าสนใจกันเลยทีเดียวราคาก็ลดลงมาเยอะด้วยนะครับราคาก็ลดลงมาเยอะด้วยอันนี้นะ เป็น H6 PHEV ก็คือปลั๊กอินเสียบปลั๊กนะครับวิ่งมาแค่6กิโลนะครับราคา เดิมๆของเขาเนี่ย 1,699,000 บาทนะครับลดไป 200,000 เกือบ 250,000 เลยนะครับเหลือแค่ 1,450,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้แคมเปญได้การรับประกันการดูแลแบบที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือตามนั้นเลยเรียกว่าขยายมากกว่าตัวป้ายแดงด้วยนะครับแต่ว่าได้ราคาลดลง 250,000 เลยนะครับ สำหรับในโชว์รูมนี้ก็มีรถใหม่ให้เลือกชมนะครับไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat นะ ก็ 07 ก็มีให้นะครับเนี่ยราคาพร้อมแคมเปญมีให้นะครับมีทุกคันนะครับตัวนู้นก็เป็นแท้ง300นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าโจไลออนนะครับโจไลออนคันนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายสีนะครับก็เป็น GWM Certified Pre-Owned เช่นกันนะครับ สำหรับคันนี้นะคันนี้เนี่ยเป็นโจไลออน HEV Ultra นะครับราคา 879,000 บาทนี่นะครับ ราคาเดิมคือ 999 นะครับลดไปแสนกว่าบาทนะครับเหลือแค่ 879 นะครับ หลายๆคนก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่ารถ Great Wall เขาเป็นรถที่เรียกว่าเป็น one price นะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกรถ Great Wall เลือกรถ Haval เลือกรถ Ora Good Cat จากอะไรดี แน่นอนครับจากศูนย์บริการแล้วก็จากการบริการหลังการขายแน่นอนเพราะว่าซื้อที่ไหนก็ราคาเท่ากันอย่างคันนี้นะวิ่งมาแค่40โลเองนะครับ40โลใหม่กิ๊บกิ๊บนะแล้วก็ได้เหมือนกันเลยนะ 1.9% 48 เดือนนะครับการรับประกันเพิ่มเป็น7ปีค่าบำรุงรักษาเป็น6ปีนะครับประกันชั้น1เพิ่มอีกซื้อสดได้เป็น2ปีอีกนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน7ปีนะครับเรียกว่าใช้กันแบบสบายใจนะครับที่สำคัญถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนี่ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านเขาจะสไลด์ส่งไปให้เราเลยนะครับนี่นะครับก็นะใหม่กิฟนะครับบอกแล้วนะครับว่าเขาคัดสภาพมานะครับรถเนี่ยฮะนะดูยางกิฟกิฟนะดูยางดูซอกนะครับ ลองดูภายในกันบ้างไหม นะครับ เนี่ยดูดิ นี่มันรถใหม่ชัดๆนะครับรถใหม่ชัดๆก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าเป็นรถที่จอด ไม่ใช่รถที่นำไปใช้งานมาแล้วนะครับเนี่ยดูนะครับ ดูพลาสติกต่างๆนะยังอยู่เลยเนี่ยพลาสติกเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ เนี่ยพลาสติกหน้าจอก็ยังอยู่นะครับนี่นะครับคอนโซลนะดูได้นะครับ เบาะก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่มันคือรถใหม่ดีๆนี่เองครับแต่ว่ามีแคมเปญนะครับ มีแคมเปญนะครับที่น่าสนใจแถมผ่อนได้ด้วยนะครับหรือจะซื้อสดก็ลองมาคุยกันดูนะครับเงื่อนไขต่างๆก็พิเศษตามสไตล์ของ Great Wall นะครับเพราะว่าเขาเป็น one price one price คือซื้อที่ไหนก็ราคาเท่านี้นะครับแล้วก็ เรียกว่าเลือกกันที่บริการหลังการขายการดูแลของ I am แล้วก็โชว์รูม แห่งนั้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก็ลองมาดูครับที่ GWM ICONIC รามอินทราครับสองคันนี้ก็มี2สีนะครับ2สีนะครับแล้วก็ไมล์พอๆกันเลยนะครับเป็นไมล์40กิโลนะครับคันนี้45นี่ คันนี้45นะครับคันนี้45นะ45กิโลนะครับ สภาพนี่เรียกว่า ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันคือป้ายแดงดีๆมันคือป้ายแดงดีๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า มันคือรถป้ายแดงมาจัดแคมเปญเป็น GWM Certified เท่านั้นเองนะครับแถมมีการรับประกันการดูแลโดยโชว์รูมที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการต่างหากนะครับเราชมคันในโชว์รูมกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีแค่4คันเหรอมีเพียบครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกโชว์รูมกันนะ ที่ Iconic รามอินทรานะครับ GWM นะครับนี่นะครับ นี่ก็ H6 อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น HEV Ultra ก็คือ Hybrid นะครับ นะครับพวกนี้ส่งมอบเราส่งมอบไปแล้วนะครับนี่ก็คือ H6 นะครับส่วนใหญ่จะเป็น H6 กับ Jolion นะที่นำมาจัดรายการแบบ GWM Certified นะครับ PO ในงานนี้นะครับก็เนี่ยคันนี้ก็19กิโลเองนะครับ คันนี้ก็23กิโลเองนะครับวิ่งมาแค่นี้ถือว่าน้อยมากนะครับ อันนี้จอดข้างนอกก็จะมีฝุ่นหน่อยนะเพราะว่าอยู่ข้างนอกริมถนนอย่างเงี้ยริมถนน ทั่วไปเนี่ยเห็นรถวิ่งอยู่นะครับก็จะมีฝุ่นมีอะไรเข้ามานะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณเนี้ยไม่เกิน100กิโลนะครับนี่ก็25นี่ก็24นะครับ มีทุกรูปแบบนะทั้งไฮบริดทั้งปลั๊กอินไฮบริดนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันอีกนู่นก็มีอีกนู่นก็มีอีกหลายคันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็น H6 อีกหลายคันเลยนะครับ เอาเป็นว่าชอบสีอะไรมาเลือกได้เลยนะครับชอบถูกโฉลกกับคันไหนเพราะว่าแต่ละคันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ36เนี่ยคันนี้36คันนี้5กิโล คันนี้5กิโลเองนะ อ่ะนี่ให้ดูกันชัดๆเลย5กิโลเมตรนะ5กิโลเมตรนะครับแล้วก็เงื่อนไขเดียวกันหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณชอบคันไหนถูกโฉลกกับคันไหนนะครับชอบสีดำชอบสีขาวชอบสีบรอนซ์นะครับส่วนใหญ่จะมีสีไปให้เลือกประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็มีให้เลือกกันนะครับเนี่ย GWM Certified Pre-Owned นะครับ มันคือรถใหม่นี่เองนะครับ นะครับ ดูนี่ครับตัวแผ่นรองอะไรยังอยู่ครบเลยไหมยังอยู่ครบเลยพลาสติกนะครับ ก็สามารถมาเลือกกันได้นะครับที่ GWM ICONIC รามอินทราทางนี้ก็มีสีขาวนะ คันนี้สีขาวเป็น HEV Ultra นะครับ คันนี้ก็เป็น HEV Ultra เป็นสีดำนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นพวก Jolion นะ ก็สามารถมาดูกันได้เนี่ยตัวนี้เป็น Jolion นะครับ คันนี้ก็เป็น Jolion HEV นะครับ ราคา 879,000 บาท ราคารถอ่ะจะเท่ากันนะครับ เป็นกลางๆไปเลย แล้วก็เงื่อนไขเดียวกัน คุณชอบสีไหนนะครับ แล้วก็ถูกโฉลกกับคันไหนนะครับ สภาพเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ก็คือประมาณ 30 โลเนี่ย24 โลเอง คันนั้น 22 โลนะครับ 24 โล 22 โล คันนี้ก็คือ 45 กิโลนั่นนะครับ แต่ละคันก็กิ๊บๆนะครับ ก็คือเป็นรถที่รอส่งมอบ รถที่จอดรอขึ้นกิจกรรมอะไรประมาณนี้สังเกตได้นะครับว่าอุปกรณ์ป้องกันหลาย ๆ อย่างก็ยังอยู่นะพวกซีลพวกพลาสติกนะครับ ก็ยังอยู่เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถใหม่นะครับ เพียงแต่ว่า จอดนานนะครับ จอดนานแล้วก็รอทำกิจกรรมต่าง ๆ นะครับ นี่ดูได้เลยนี่นะดูได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คืออยู่กลางแจ้งนะครับ ก็จะมีลงมีรอยนะครับ มีคราบน้ำเป็นธรรมดานะครับ แต่ล้างมานี่ใหม่กริบนะครับ เรียกว่าเราสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ คันไหนมาเลือกได้นะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ ให้เลือกหลายคันนะครับ หรือจะเลือกคันที่อยู่ในห้องแอร์ก็ได้เย็นๆนะครับ ก็ มีตัวเลือกให้เลือกนะครับ ก็มากันได้นะครับที่ GWM ICONIC รามอินทราครับ
พลาดไม่ได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ รถยนต์ Great Wall นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Haval H6 นะครับ Jolion นะครับ ที่นำมาจัดรายการ GWM Certified Pre-Owned นะครับ เรียกว่ารถแต่ละคันนะครับ วิ่งไมล์น้อยมากนะครับ เป็นรถกิจกรรมที่จอดแสดงยังไม่เคยลงท้องถนนนะครับ เรียกว่าสภาพใหม่กริบนะครับ มาพร้อมกับแคมเปญมากมายนะครับ ข้อเสนอต่างๆ พิเศษสุดๆนะครับ รวมถึงการรับประกันที่ยาวนาน เรียกว่าเงื่อนไขนะครับเร้าใจกว่ารถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียว ก็สำหรับงานที่มีรถดีๆ สภาพสวยๆ แบบนี้ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีไปจนถึงวันที่ 19 นะครับ ก็มาเลือกชมกันได้นะครับที่ GWM ICONIC รามอินทราเท่านั้นครับ